วันนี้จะมาเรื่องเล่าของ Scary Pop นะครับ ลืมไม่สวัสดีเลยครับ สวัสดีครับ จากช่อง The James of Lee Man Channel นะครับ วันนี้เรื่องเล่าเกี่ยวกับ YouTube ของ Scary Pop นะครับ Scary Pop คืออะไรครับผมมาผู้ชม มันคือการตกใจแบบขนลุกซู่เลยครับผมมาไม่หลอนเลยครับผม บอกไว้ว่า คลิปนี้ให้เด็กดูได้ยังไงครับผมมา มันไม่ใช่คลิปการ์ตูนทั่วไปครับผมมา มันคือคลิปผีนั่นเองครับผมมา Pop Up เนี่ยมันเป็นหนังสือนั่นเองครับผู้ชม เพราะว่า ให้เด็กดูได้ยังไงครับผมมา ไม่ได้ขออนุญาตครับผมมา ไม่ให้เด็กดูแน่นอนครับผมมา เป็นคลิปของผู้ใหญ่แน่นอนครับผมมา มันเอาคลิปมาจาก เอาพวกการ์ตูนต่างๆออกมา แล้วก็ตัดต่อเป็นภาพผีนั่นเอง นะครับ มันเอาภาพผีมาจากเอาหนังต่างๆออกมาที่ให้ YouTube ที่ส่งมาของเมื่อกี้ครับผมมาผู้ชม โอเค มันไม่ใช่คลิปการ์ตูนทั่วไปครับผู้ชมครับผมมา เพราะว่า เด็กร้องไห้หวาดกลัวครับผมมา หนูเปิดคลิปมาปุ๊บ นี่คือเจอหน้าเอเลี่ยนนะผมมา ร้องไห้มาตอนเด็กๆเลยครับผมมาตอนป.1 นั่นเองครับผู้ชม เพราะว่า สาเหตุเนี้ย ไม่ใช่การ์ตูนแน่นอนนะผมมา แบบเด็กหวาดกลัวนั่นเองครับ โอเค มันไม่เป็นคลิปแบบโฆษณาคีฟี่นะครับผมมา มันคือดูอยู่นั่นเองครับผู้ชม ให้เด็กไม่ดูได้ผมมา เพราะว่าเด็กหลอนนั่นเองครับผมมา ร้องไห้ครับผมมา น้ำตาแตกทีเดียวครับผมมา เด็กๆห้ามลงเลียนแบบตามผมมา น่ากลัวมากครับผมมา ไม่ใช่คลิปการ์ตูนทั่วไปครับผมมา หรือกระทั่งโฆษณาครับผมมา โอเค เป็นไงบ้างเพื่อนๆสนุกไหมครับ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์ กดแชร์ผมครับ กด Subscribe มาด้วยครับผมครับ แล้วก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยครับผมมา เดี๋ยวรอคลิปมาใหม่ครับผมมา ขออนุญาตอภัยเพื่อนๆครับผมมา เพราะว่าเป็นเด็กสมาธิสั้นนะผมมา ขออนุญาตนะครับผมมา โอเค เดี๋ยวรอคลิปมาใหม่ครับ ขอตัวนาคลิปนี้ สวัสดีครับ